แน่ คนที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่าคิดไปไกลนะ นี่พี่อ้นแฟนผีไร้ขน ไม่ใช่อาเน่สล็อตกุนซือใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลแต่อย่างใดนะ รูปทรง รูปหัว ทรงผมอาจจะเหมือนแต่ไม่ใช่ อันนี้พี่อ้นเองนะจ๊ะ คลิปนี้พี่อ้นจะพาเด็กผีทุกคนไปดูความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้เวลา 3 ทุ่มตรง ระหว่างทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมรองบ๊วยอย่างเบิร์นลี่ ไปดูซิแมนยูเนี่ยพร้อมแค่ไหน ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย NEWSUZUKIXL7HYBRID EmpowerYourJourney ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและความท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก 90 วัน หรือเลือกรับผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน เดือนละ 8,146 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 เมษายน 2567 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
ซึ่งสถานการณ์ของทั้งคู่ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันนี้นะแมนยูเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 33 นัด ชนะ 16 เสมอ 5 แพ้ 12 มี 53 คะแนนเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าการลุ้นพื้นที่ท็อป 4 ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยโคตรจะริบหรี่เลย เพราะฉะนั้นรักษาอันดับของตัวเองไปเล่นยูโรปาลีกน่าจะง่ายกว่า โดยที่นัดล่าสุดเนี่ยแมนยูเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ 4-2 ส่วนเบิร์นลี่เนี่ยอาการหนักไม่แพ้กัน เป็นรองบ๊วยอันดับที่ 19 แข่งไปแล้ว 34 นัด ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ไป 21 มีแค่ 23 คะแนนเท่านั้น บอกเลยว่าโอกาสตกชั้นสูงลิบลิ่วนะ โดยเกมล่าสุดเนี่ยดีขึ้นมาหน่อย ไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ 4-1 นะ บอกเลยว่าสภาพทั้งสองทีมเนี่ยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ช่วงหลัง แล้วก็มาดูสถิติ 7 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกของทั้งคู่นะ แมนยูเนี่ยอยู่ด้านบน แพ้ไป 2 ชนะไป 2 เสมอไป 3 ส่วนเบิร์นลี่เนี่ยชนะไป 2 เสมอไป 4 แพ้ไป 1 อ้าว ไปไปมามาเบอร์ลี่สถิติดีกว่าแมนยูซะแล้ว ทางด้านความพร้อมของแมนยูก่อนเกมเนี่ยในงานแถลงข่าวเอริกเทนฮากได้พูดกับสื่อเอาไว้ ซึ่งมีทั้งข่าวดีและก็ข่าวไม่ดีปนๆกันไปนะ โดยเอริกเทนฮากบอกว่าเราจะมีขุมกำลังชุดเดิมจากเกมที่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและจะได้เมสันเมาส์กลับคืนสู่ทีมด้วยใช่ ผมคิดว่าเราจะได้เห็นพวกเขาทั้งลุคชอ ลิซันโดมาติเนส และอองโตนี่มักซิยาวอีกครั้งในฤดูกาลนี้ สัปดาห์หน้าพวกเขาเตรียมจะลงซ้อมร่วมกับทีม และผมคิดว่าพวกเขาอาจจะพร้อมสำหรับลงเล่นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นนี้ พวกเขากำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีจริงๆ โอ้โห กำลังจะได้เมสันเมาส์กลับมาในคืนนี้นะ รวมไปถึงลิซานโดมาร์ติเนสแล้วก็ลุคชออาจจะกลับมาก่อนจบฤดูกาลนี้ นั่นคือข่าวดี แต่ข่าวไม่ดีของเด็กผีคืออองโตนี่มาร์ซิยาลกำลังจะกลับมา ถามว่ากลับมาทำไม กลับมาเพื่ออะไร กลับมาแล้วถ้าไม่มีประโยชน์อย่ากลับมาดีกว่า ย้ายทีมเลยได้ไหม และนี่ก็เป็นการคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูในค่ำคืนนี้ที่จะเจอกับเบอร์ลี่นะ ผู้รักษาประตูเนี่ยยังเป็นอังเดโอนาน่าเหมือนเดิม ฟอร์มก็ไม่ได้แย่แถมช่วยเซฟทีมได้หลายรอบด้วย 4 แผงหลังยังเป็นคาเซมิโร่ยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับแฮร์รี่แม็กควายเหมือนเดิม แบ็กขวาอารอนวานบิซาก้า แบ็กซ้ายเป็นเดียโก้ดาโล แดนกลาง 3 คนบรูโน่ เฟร์นันเดสขาดไม่ได้ คอบบี้ไมนูขาดไม่ได้ ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งลองให้คริสเตียนอีริกเซนลงมาทำเกมดูบ้าง 3 แดนบนเหมือนเดิมเลยลาสมูทฮอยลุนเป็นกองหน้าตัวเป้า ปีกซ้ายเป็นอเลฮันโดกานาโช และปีกขวาถ้าให้แอนโทนีลงทำหน้าที่ก่อนไปสักครึ่งหนึ่ง ถ้าฟอร์มไม่ดีค่อยเปลี่ยนอามัดเดียโลลงไปก็ไม่เสียหายอะไรนะเด็กผี เป็นยังไง 11 ผู้เล่นตัวจริงที่พี่อ้นคาดการเอาไว้ เด็กผีโอเคไหมจ๊ะ และนั่นก็เป็นความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงนะ ที่แมนยูจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ คือเจอทีมรองบ๊วย เจอทีมอันดับ 19 เอาละฟอร์มมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากในพรีเมียร์ลีก แต่เล่นในบ้านแล้วเจอทีมรองบ๊วยแบบนี้เอริกเทนฮากแล้วก็ลูกทีมใส่เต็มที่ใส่ให้ยับเอา 3 คะแนนกลับมาให้ได้นะ เล่นให้มันสนุกตื่นเต้นเอาใจ entertain แฟนบอลซะหน่อย คนที่มันมีปัญหาทำให้เกมมันดูเลอะเทอะเกมมันดูช้าสเปะสปะไม่อยู่ในทีมแล้ว เพราะฉะนั้นสั่งลูกทีมบุกแหลกเล่นเหมือนที่เจอกับเชฟยูเลยอะประมาณนั้นเลยโอเคแล้วนะ ถ้าให้ฟันธงลงสกอร์สำหรับพี่อ้นคืนนี้จัดไป 3-0 เบาๆ เด็กผีคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปย้ำอีกรอบ นี่พี่อ้นแฟนผีไร้ขนนะ ไม่ใช่อาเน่สล็อตกุนซือใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลแม่แต่ดูไปดูมาเนี่ยกูก็เหมือนสล็อตมากกว่าเทนฮากอีก